โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง NaenandGracechannel นะครับ วันนี้ผมจะมาให้ทุกคนดูเพลงของWhittyไปกัน
3, 2, 1, go!
วันนี้ผมอารมณ์ดีครับทุกคน วันนี้นะครับ ผมจะถ่าย Friday Night Funkin' สัก3คลิปนะครับ พรุ่งนี้ไม่มีอะไรให้ทำเลยทุกคนยกเว้นถ่ายคลิปนี่แหละ สนุกดีนะทุกคน ถ่ายคลิปสนุกมาก แต่ว่าไม่ใช่ว่าทำคลิปแบบทุกนาทีไม่ใช่แบบนั้นนะครับ คือผมอยากให้คนดูแบบมีความสนุกอะนะทุกคน อันนี้ผมตัดตรงไหมเนี่ย ถ้าตัดไม่ตรงก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ผมตัดไม่ตรงไป1วินะครับทุกคน คือผมพลาดไปแค่1วิอะ ก็ขออภัยด้วยนะครับที่ตัดไม่ตรง คือการตัดต่อของผมนะทุกคนจะใช้แอปแรกคือแอป Pure Super กับ แอปที่ผมตัดต่อนะทุกคนอยู่บนขวามือบนจอนะทุกคนขวาบนทุกคนเห็นกันใช่ไหม แต่ เข้ามาดิ ครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งสู่ 1,000 subscriber ไปกันบ๊ายบายฮะ ไปกัน